ทำไมเงียบอ่ะ อุ้ย ดอกนี้จ่ายอยู่คูณ14อู้เรียบร้อย ได้เลิก ผมพูดเลย แค่นี้พอได้เลิก504 บาทครับ อุ้ย ถือว่าคูณโหดมากอยู่นะ ถึงรอบนี้จะคูณไม่ดูเดือดเท่าไหร่แต่มันก็ ทุกครั้งที่เป็นเบ็ดแพงอ่ะแล้วเรากดไม่กี่ทีเข้าอ่ะยังไงก็กำไรคุณผู้ชม โอ้ยโอเค โอเค เท่านี้เพียงพอนะ